สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้wangkham Family นะครับพามาชมนะครับจุดแลนด์มาร์คจุดใหม่ของสระบุรีนะครับ
มาถ่ายให้แม่หน่อย
เป็นสะพานที่กรมทางหลวงสร้างขึ้นนะครับ ข้างหนองน้ำนะครับด้านหลังนะครับตรงนู้นนะฮะ จะมองเห็นสำนักงานสถานที่ราชการที่ว่าการจังหวัดแห่งใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับเดี๋ยวจะมาดูนะครับมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับจะเริ่มตั้งแต่ ที่ว่าการนะครับศาลาว่าการนะครับ มานะครับนี่ครับแหล่งน้ำที่เขาสร้างสะพาน โอ้ลมเย็นมากครับบรรยากาศ ครับฝั่งนู้นนะครับมองไปฝั่งนู้นจะเป็นภูเขาแล้วก็โรบินสันนะครับอยู่ตรงนู้น นะครับมองเห็นป้ายไกลๆนะครับจะซูมให้ดูครับ
กิ๊ก
นะครับตรงนี้จะอยู่ด้านหลังโรบินสันนะครับ ติดถนนเส้นมิตรภาพไปทางนู้นนะครับ
ถ่ายให้แม่หน่อย
นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยชิลๆมากนะครับ นี่ครับบ้านเรือนของคนนะครับคือริมน้ำ นี่ครับ คนก็จะมาจอดรถกันชมวิวนะครับชมบรรยากาศกินบรรยากาศกันเยอะมากนะครับ ไฟติดแล้วนี่ครับ บางหลายๆท่านก็มาออกกำลังกายมาเดินมาวิ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็มากับลูกครับ นะครับดูตอนเย็นๆครับตะวันกำลังจะตกดินแล้วล่ะครับยังไม่มืดเท่าไหร่ แต่บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ
พี่อันนี้เริ่มถ่าย
เนี่ยผมมากับลูกๆกับแฟนนะครับมาครอบครัวwangkham Family ของเรานะครับ มากับเพื่อนคู่ใจวันนี้นะครับ รถ SUV ออกมาวิ่งนะครับไม่ได้ใช้กระบะวันนี้ นี่ครับดูมุมลึกนะครับไปทางนู้นนะครับ บ้านพักนะครับ สำนักงานต่างๆสวยๆครับเพื่อนๆสวยมากเลย นะครับ เส้นนี้ก็จะตัดออกไปเส้นมิตรภาพนะครับออกไปนิดเดียวก็เจอมิตรภาพแล้ว ต่อขึ้นเกือกม้ากลับเข้าตัวเมืองก็ได้นะครับ
แล้วที่ได้ยินเสียง
นะครับตัวเมืองสระบุรีจะอยู่ด้านนี้นะครับอยู่ด้านนี้ นะครับสวยจริงๆนะครับ นะครับบางท่านก็ปั่นจักรยานออกกำลังกาย นี่ครับนี่ตรงนี้ถ้าออกไปอีกนิดนึงนะครับประมาณ ครึ่งกิโลก็จะถึงถนนมิตรภาพนะครับ นี่ครับบรรยากาศลำน้ำมันเหมือนกับเป็นอ่างนะครับ สวยมากนะครับนะฮะ ศาลาว่าการเปิดไฟแล้วครับฝั่งตรงนู้นจะมีคนนั่งตกปลากันเยอะนะครับได้บรรยากาศเดี๋ยวว่างๆผมจะมาตกปลา บรรยากาศชิลๆนะครับเอาไปฝากเพื่อนๆนะครับ เขาให้ตกปลาได้เลยนะครับฟรีนะครับเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะ ของตัวจังหวัดเป็นไงลูกเป็นไง น้องพริกเป็นไงสวยไหม
นั่นคือที่ลอยนี่คืออะไร
ไหนลูกทุ่นนะเป็นทุ่น นี่มีทุ่นอยู่กลางน้ำนะครับมีทุ่น
นู่นมีสองอันนู่น
เป็นทุ่นเป็นทุ่น
นู่นอีก
น่าจะเป็นตัวระวัดระดับน้ำ
อะไรอีก
ให้ชมบรรยากาศสวยๆครับ เนี่ยครับบรรยากาศสวยไหมครับเพื่อน เนี่ยครับบรรยากาศโอ้สวยมากเลยนะครับท้องฟ้ารับขอบฟ้าแล้วดวงอาทิตย์รับขอบฟ้า สวย ครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ จังกับภาพวาดนะครับ ครับตรงนี้ผมยืนอยู่ตรงกลางสะพานพอดีนะครับ สุดยอดเลยครับวิวนี่สุดยอดเลย นะครับด้านหลังจะเป็นโรบินสันนะครับอยู่ตรงน้ำลูกมาแล้ว เป็นไงลูกสวยไหม สวยทีเดียวเลยเนาะ
อยากไปอีกฝั่งหนึ่ง
ครับเหมือนทะเลสาบเลยครับด้านหลังทะเลสาบ
เคยมาอยู่
เคยมากี่เลี้ยวแล้วพ่อเพิ่งเคยมาเนี่ย
หนึ่ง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 
หนึ่งเที่ยวหนึ่งเที่ยวโอเค
แต่มากับวันนิ่มตอนพี่บิวไม่มา
เลยลูก
เพราะว่าพี่บิวอยากข้ามไปตรงเส้นนู้นอ่ะ
โอ้ นะครับด้านหลังเป็นที่ว่าการหลังใหม่สวย
แม่พาไป
พี่น้องท่านใดที่อยู่สระบุรีหรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะครับ ใครอยากมาตากอากาศหรือว่ามาพักผ่อนมาชมวิวนะกินลมชมวิว ตรงนี้สุดยอดนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรีนะครับ สวยนะครับสวย สวยมากนะครับขอบอก ลมพัดเย็นครับลมมันพัดมาจากเขาใหญ่ลงมาก็จะมุมลึกครับมุมลึกของสะพาน ความยาวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1 ถึง 1 กิโลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ประมาณนี้แหละนะครับ
ความยาวถึง50 กิโล
ของสะพานนี้นะ ประมาณ1 กิโลนี่แหละนะครับนะ
50 กิโล
ตอนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆเขากำลังทำตอหม้อทำอะไรอยู่ แต่ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสวยมากสวยมาก คุณแม่คุณลูกก็เซลฟี่กันใหญ่เลยนะครับถ่ายรูป สวยครับดวงไฟติดแล้วสวยเลยเนี่ย
ไม่ใช
บรรยากาศ
่
สุดยอดครับ
ใช่นี่แหละนี่ตกนะ
ยอดเลยนะครับ เด่นเลยครับศาลาว่าการนะครับ ที่ว่าการจังหวัด สำนักงานต่างๆอะไร
โอ้ย
เป็นไงลูกเป็นไงชมน้ำ
ไอ้น้องคืออะไรอ่ะ
ตัวไหนทุ่นลูกทุ่น น้ำใสนะครับน้ำใสแจ๋วเลยนะ
ดูดิ
ใสมาก เอาเลยลูก ตาไปครับ ไปดูไดโนเสาร์มาเมื่อกี้ ตรงนู้นนะครับเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ
เอาไม่ได้
บรรยากาศสวยครับ สวยมากครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับครอบครัวwangkham Familyเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถูกอกถูกใจนะครับชื่นชอบนะครับบรรยากาศที่เรานำมาฝากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับwangkham Familyครับขอบคุณครับ